สินค้าตัวนี้เรียกว่าเปลนะครับหรือว่าเก้าอี้ทรงเปลนะครับ
อ่า
ตัวนี้นะครับพี่ลมโครงสร้างทั้งหมดเป็นอลูมิเนียมเช่นกันนะครับเป็นอลูมิเนียมเกรดดีนะครับ
อ่า ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าเวลาโดนน้ำโดนความชื้นจะเกิดสนิมไหมบอกเลยว่าไม่มีสนิมแน่นอนนะครับน้ำหนักเบาสามารถพับเก็บได้พี่ลมสาธิตเลยครับ
นี่ง่ายๆเลยครับกางแล้วนี่ปั๊บเรียบร้อย
อ่า ง่ายๆครับคุณผู้ชมเป็นไงฮะพับเก็บก็พับเก็บง่ายๆนะครับเวลาใช้งานก็สะดวกสบายนะฮะ
อ่า อ่าเวลาใช้งานก็เหมือนเดิมครับกางออก
ใช่ครับ
อ่า
ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถรับน้ำหนักนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ถึงนะฮะแปดสิบกิโลกันเลย
อ่าแปดสิบกิโลแบบสบายๆเลยแบบกระจายน้ำหนักนะครับแบบกระจายน้ำหนักนะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับนั่งแบบกระจายน้ำหนักสองคนก็ได้นะครับ
อ่านะครับนะก็เป็นเราได้หมดแล้วนะตัวนี้นะครับสามารถนะครับนอกจากนี้นะเรายังมีเรียกว่ากันลื่นเหมือนเดิมแหละ
อ่าใช่ครับตัว
เป็นพลาสติกกันลื่นนะครับที่ฐานช่วยป้องกันการขูดขีดกับพื้นนะตัวนี้นะใช้ได้ทั้งภายนอกภายในเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่โรม
อ่านะครับ พับเก็บสะดวกนะประหยัดพื้นที่นะนะครับและสามารถรองรับน้ำหนักแบบกระจายน้ำหนักได้สูงสุดถึงแปดสิบกิโลกันเลยพี่อ้อ
ใช่ครับ แปดสิบกิโลนะครับ
อ่า